بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องเล่าสีขาว Whitening Story อีกครั้งหนึ่งนะครับในวันนี้ ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับเราได้พูดคุยกับพี่น้องในเรื่องของมาลาอิกะฮ์นะครับในครั้งที่ผ่านมาเนี่ย เราได้พูดคุยกับพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องมะละกุลเมาต์นะครับหรือว่ามาลาอิกะฮ์ที่ทำหน้าที่ในการเก็บวิญญาณนั่นเองนะครับเราได้พูดคุยถึงเรื่องของการเสียชีวิตของท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามไปแล้วนะครับแล้วเราได้พูดคุยกับพี่น้องส่วนหนึ่งนะฮะเกี่ยวกับการเสียชีวิตของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับซึ่งอินชาอัลลอฮ์นะฮะในวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกับพี่น้องต่อนะฮะให้จบในเรื่องของการเสียชีวิตของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตามรายงานที่มีหะดีษที่ซอฮีฮ์นะครับปรากฏออกมานะครับ ในวันนี้อินชาอัลลอฮ์นะฮะมีพี่น้องหลายท่านนะครับได้ ส่งจดหมายนะครับหรือว่าอีเมลมาทางที่อยู่ที่ปรากฏทางหน้าจอนี้นะครับก็ได้พูดคุยติดต่อมานะฮะซึ่งอินชาอัลลอฮ์นะฮะวันนี้เราจะ เอาคำพูดนะครับหรือว่าการสนทนาหรือว่าสิ่งที่พี่น้องส่งมานะครับมาพูดมาตอบในรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งแน่นอนฮะมีพี่น้องหลายๆท่านได้ตอบคำถามนะครับเกี่ยวกับเรื่องของที่ผมได้ถามไปนะฮะว่า มาลาอิกะฮ์ท่านใดที่ว่าได้นำละหมาดท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ แล้วก็เป็นมาลาอิกะฮ์ท่านเดียวกันเนี่ยแหละครับที่ว่าเคยทำการเป่ารุกยะห์ หรือว่าเป่ารักษาอาการเจ็บป่วยของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในครั้งหนึ่งนะครับซึ่งคำตอบก็แน่นอนฮะ ผมมั่นใจว่าพี่น้องทุกท่านก็คงจะตอบกันได้นะครับเพราะว่าที่ส่งตอบกันมาหลายท่านทีเดียวนะครับก็ ตอบเหมือนกันหมดเลยนะฮะไม่ผิดเลยก็คือท่านญิบรีลนั่นเองนะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์นะฮะก็ อินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับพี่น้องนะฮะแล้วก็ได้บอกรายชื่อของผู้ที่สามารถที่จะตอบคำถามได้อย่างถูกต้องแล้วก็เป็นอันดับแรกๆนะฮะ เราก็จะส่งของรางวัลเล็กๆน้อยๆนะครับมาให้พี่น้องตามที่อยู่ที่พี่น้องได้กล่าวได้ส่งมานะครับคราวนี้นะฮะเรากลับมาดูเรื่องของประวัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกันต่ออีกนิดหนึ่งนะครับ การเสียชีวิตของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยดังที่ได้เรียนกับพี่น้องเลยว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากสงครามคอยบัรนั่นเองนะครับซึ่งสงครามคอยบัรน่ะ ได้เรียนกับพี่น้องนะฮะว่าเป็นสงครามที่เกิดขึ้นระหว่างบรรดามุสลิมเนี่ยนะครับ ได้ไปทำการต่อสู้กับ เขาเรียกว่าไปถึงถิ่นนะฮะ ถิ่นของบรรดายะฮูดีเนี่ย ถิ่นของเขาเขารวมกันเป็นกลุ่มใหญ่ที่สุดนะฮะอยู่ที่คอยบัรซึ่งบรรดายิวเนี่ยนะฮะอย่างที่ได้คุยกับพี่น้องว่าจะมีหลายๆเผ่าเนี่ยนะครับที่เมืองมะดีนะห์นะฮะซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยมักจะเขาเรียกว่าภายนอกเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นพันธมิตรกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมภายนอกเหมือนกับว่ารอการมาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่จริงๆก็ซ่อนเร้นความเป็นศัตรูและก็ซ่อนเร้นความนิฟากหรือว่าความกลับกลอกอยู่อย่างมากมายนะครับท้ายที่สุดหลังจากสงครามอะฮซาบเนี่ยนะฮะ ยิวเนี่ยซึ่งได้แสดงตัวตนที่แท้จริงของพวกเขาออกมาแล้วเนี่ย หลังจากที่พ่ายแพ้ในสงครามอาฮซาบหรือว่าหนีไปเนี่ยนะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้นำทัพนะครับซึ่งในตอนนั้นก็คือหลังจากที่ว่าได้ทำการสัญญาหรือว่าสนธิสัญญากับชาวเมืองมักกะฮ์นะครับว่าจะสงบศึกกันในช่วงหนึ่งซึ่งอันนี้เป็นเรื่องของประวัติศาสตร์นะครับท่านนบีเนี่ยได้ยกทัพมาที่เมืองคอยบัตนะครับเพื่อมาล้อมแล้วก็มาจัดการชำระนะครับสิ่งที่บรรดาพวกยิวได้บิดพลิ้วต่อบรรดามุสลิมหลายครั้งหลายคราวด้วยกันนะครับแล้วหลังจากสงครามคอยบัตได้จบสิ้นลงเนี่ยนะฮะมุสลิมได้รับชัยชนะอย่างงดงามพร้อมกับทรัพย์เชลยอย่างมากมายมหาศาลเนี่ยนะครับเหตุการณ์การเสียชีวิตของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเป็นผลต่อเนื่องมาจากสงครามคอยบัตครับพี่น้องดังที่ได้เรียนกับพี่น้องแล้วว่า หลังจากสงครามคอยบัตเนี่ยมี ยิวนะฮะผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย มาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพร้อมกับแพะนะฮะเอาแพะแล้วก็ใส่ยาพิษเข้าไปนะครับผสมกับยาพิษเข้าไปแล้วก็มาให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับซึ่งในเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยท่านนบีระหว่างที่รับประทานแพะนี้ไปนะฮะท่านนบีก็ได้บอกกับซอฮาบะห์ว่าพวกท่านทั้งหลายจงยกมือพวกท่านขึ้นก็คืออย่ากินต่อนะครับเนื่องจากว่าแพะตัวนี้มันฟ้องฉันว่ามันถูกใส่ยาพิษอยู่นะครับซึ่งในเหตุการณ์ครั้งนี้นะฮะก็มีซอฮาบะห์นะครับเสียชีวิตไปหนึ่งท่านด้วยนะครับเนื่องจากว่าได้กินยาพิษไปในเขาเรียกว่าปริมาณที่มากนะครับก็เลยทำให้ท่านนั้นเสียชีวิตในเวลาที่รวดเร็วนะครับแล้วท้ายที่สุดท่านนบีก็ถามยิวคนนี้นะฮะให้คนไปตามตัวยิวคนนี้มาแล้วก็ถามว่า ทำไมถึงทำเช่นนี้นะครับยิวคนนี้ก็บอกว่าที่ฉันทำเช่นนี้เนี่ย ก็เพราะว่าหากว่าท่านเป็นนบีเนี่ย ยาพิษทำอะไรท่านไม่ได้ แต่ถ้าท่านไม่ใช่นบีเนี่ยนะพวกเราจะได้สงบสุขปลอดภัยเสียทีนะครับซึ่งตรงนี้แหละครับพี่น้องครับ ยาพิษตรงนี้เนี่ยท่านนบีนะฮะได้กินเนื้อแพะไปนิดหน่อยนะครับไม่มากก็จริงแต่ว่าพิษตัวเนี้ยมันก็เข้าไปในร่างกายของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งแน่นอนฮะอัลลอฮ์ประสงค์ให้ มันไม่สามารถที่จะทำอะไรท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ในตอนแรกแต่ว่าพิษเนี่ยนะฮะอยู่ในร่างกายของท่านนบีเนี่ยเป็นระยะเวลาประมาณ3ปีหรือว่ากว่า3ปีนะฮะเล็กน้อยเนี่ย ท้ายที่สุดพิษตัวนี้มันก็ออกมาแสดง ฤทธิ์ของมันอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงที่ก่อนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะเสียชีวิตเนี่ยนะฮะตรงนี้อุลามะบอกว่าจริงๆแล้วน่ะพิษตัวเนี่ย อาจจะทำอะไรท่านนบีไม่ได้เลย หากว่าท่านนบีไม่เลือกที่จะกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งตรงนี้มีหะดีษนะฮะที่ซอฮีฮ์ ที่ปรากฏนะครับซอฮีฮ์ที่ท่านนบีได้กล่าวเอาไว้ว่านะครับไม่มีนบี คนหนึ่งคนใดเนี่ยนะฮะ ที่จะถูก ปลิดชีพหรือว่าจะเสียชีวิตเว้นแต่ว่าจะถูกเลือก หรือว่าจะเห็นที่พำนักของท่านในสวรรค์ก่อนนะฮะแล้วก็ให้เลือกระหว่างว่าท่านนั้นจะอยู่ต่อไปในดุนยาก็ได้หรือจะไปในที่พำนักของท่านก็คือในสวงสวรรค์อันบรมสุขนะครับเพราะฉะนั้นเป็นสิทธิเฉพาะนะฮะสำหรับบรรดานบีทั้งหลายรวมถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยเนี่ย อัลลอฮ์จะให้เลือกฮะ ให้เห็นที่พำนักของท่านก่อนว่าท่านจะต้องการจะไปอยู่ในสวรรค์เลยหรือต้องการจะอยู่ต่อในโลกดุนยาต่อนะครับซึ่งตรงนี้นะฮะอุลามะบอกว่าอัลลอฮ์ต้องการที่จะให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ผลบุญหลายๆอย่างนะครับ รวมถึงผลบุญการเสียชีวิตด้วยกับยาพิษนี้ด้วยนะฮะก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นสิทธิของอัลลอฮ์ซึ่งท่านนบีก็เป็นผู้ที่เลือกเองนะฮะว่าท่านนั้นจะกลับไปหาอัลลอฮ์ในช่วงเวลานั้นนะครับซึ่งตรงนี้นะฮะก็มีหะดีษหลายๆบทเหมือนกันนะครับที่ได้พูดถึงเรื่องยาพิษตรงนี้นะฮะที่ผมได้เรียนกับพี่น้องแล้วนะครับหะดีษบทหนึ่งท่านนบีบอกว่าฉันยังรู้สึกเจ็บปวดจากอาหารที่ฉันกินในช่วงเวลาคอยบัตเนี่ยนะฮะแม้ว่าเวลาจะผ่านไปหลายปีนบีก็ยังรู้สึกว่ามันมีอะไรอยู่ในร่างกายของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนกระทั่งว่าตอนที่ท่านกำลังจะใกล้จะเสียชีวิตเนี่ยนะฮะท่านนบีก็ได้พูดกับบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยนะครับบอกว่าฉันรู้สึกว่าเส้นเลือดของฉันเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่เนี่ยต่อไปถึงหัวใจเนี่ยท่านนบีบอกว่าฉันรู้สึกว่า เส้นเลือดใหญ่ของฉันเนี่ยมันเสียหาย มันถูกทำลายไปเสียแล้วนะครับซึ่งเป็นการบอกบรรดาซอฮาบะห์เหมือนกันแต่พี่น้องครับ จริงๆแล้วในเหตุการณ์ครั้งเนี้ยนะมีซอฮาบะห์หลายๆท่านนะฮะรู้ว่าท่านนบีนั้นน่ะจะอยู่กับเราอีกไม่นานตั้งแต่ตอนที่ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานอายะห์อัลกุรอานนะครับอัลเยามะอักมันตุละกุมดีนะกุมวะอัตมัมตุอะลัยกุมเนียมะตีวะรอดีตุละกุมุลอิสลามะดีนะ ที่อัลลอฮฺได้ทรงประทานนะฮะเป็นอายะห์ท้ายๆเนี่ยอัลลอฮฺได้ทรงกล่าวเอาไว้ว่านะครับวันเนี้ยฉันพอใจแล้วนะครับ ทำให้ศาสนาของพวกท่านนั้นสมบูรณ์แล้วนะฮะและก็เนี่ยมัตต่างๆฉันก็ให้พวกท่านอย่างครบถ้วนนะครับแล้วฉันน่ะหมายถึงอัลลอฮ์เนี่ย พอใจที่จะให้อิสลามนั้นเป็นศาสนาของพวกเจ้าซอฮาบะห์หลายคนก็ดีใจนะครับแต่มีบางท่านครับเสียใจ ที่เสียใจนะไม่ใช่เพราะอะไรครับเพราะว่าซอฮาบะห์ท่านนั้นรู้ว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น หน้าที่ของท่านเนี่ยจบแล้ว ศาสนาสมบูรณ์แล้วแสดงว่าท่านนั้นจะอยู่กับเราอีกไม่นานนะครับซึ่งตรงนี้ก็มี หะดีษอื่นนะฮะเหมือนกันที่ว่าท่านนบีได้บอกเกี่ยวกับการที่ว่าท่านนั้นกำลังจะวะฟาตซึ่งเป็นไปได้ว่าคนแรกหรือว่าท่านแรกที่รู้นะฮะว่าท่านนบีจะเสียชีวิตก็คือท่านหญิงฟาติมะห์นั่นเองนะฮะท่านหญิงฟาติมะห์ซึ่งเป็นลูกสาวของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะฮะซึ่งปรากฏในหะดีษซอฮีฮ์ซึ่งรายงานโดยท่านหญิงไอชะห์เนี่ยนะครับ ครั้งหนึ่งนะฮะท่านหญิงไอชะห์บอกว่าบรรดาภรรยาเนี่ย ได้อยู่กันอย่างครบ ถ้วนเลยนะฮะในบ้านของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วท่านหญิงฟาติมาเนี่ยนะฮะได้มาหาท่านนบีพอท่านหญิงฟาติมามาหาท่านนบีปั๊บนะฮะท่านนบีก็บอกว่ายินดีต้อนรับนะครับลูกสาวของฉัน พอท่านหญิงฟาติมาเข้ามาปั๊บเนี่ยนะฮะก็ได้มีการพูดคุยกัน2คนนะฮะท่านนบีพูดเฉพาะกับท่านหญิงฟาติมา พอพูดไปสักพักหนึ่งอ่ะ ท่านหญิงฟาติมาก็ร้องไห้ครับพี่น้องครับร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้ในหะดีษนะฮะรายงานว่าร้องไห้มาก ร้องไห้อย่างมากเลยนะฮะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วสักพักหนึ่ง ท่านนบีก็พูดคุยกับท่านหญิงฟาติมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะฮะพี่น้องปรากฏว่าพอพูดอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ท่านหญิงฟาติมาก็ดีใจครับก็ยิ้มแย้มนะครับแจ่มใสแล้วก็เดินออกมา แต่พอเดินออกมานะครับพี่น้องท่านหญิงไอชาก็สงสัย เกิดอะไรขึ้นนะครับก็เลยถามท่านหญิงฟาติมาว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะ อยู่ๆท่านก็ร้องไห้นะครับอย่างมากมายเลยแล้วอยู่ๆท่านก็ดีใจหัวเราะซะงั้นนะครับเกิดอะไรขึ้นซึ่งท่านหญิงฟาติมาก็บอกว่าฉันน่ะไม่สามารถที่จะมาบอกเกี่ยวกับเรื่องเฉพาะที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดกับฉันได้นะครับท่านหญิงฟาติมาก็จากไปนะครับแต่พอหลังจากที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิตนะฮะพี่น้องครับ ท่านหญิงไอชะห์ ก็ได้พบกับท่านหญิงฟาติมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะและก็บอกว่าขอให้ท่าน พูดมานะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นน่ะที่อยู่ๆท่านไปพบท่านนบีแล้วก็ร้องไห้แล้วก็อยู่ๆก็หัวเราะเนี่ยบอกฉันมานะครับด้วยกับสิทธิที่ว่าฉันน่ะ มีเหนือต่อท่านนะครับในฐานะที่เป็นอุมมุลมุมินีนเป็นแม่ของบรรดาศรัทธาชนเนี่ยเพราะฉะนั้นจึงบอกกับท่านหญิง ฟาติมาว่าให้บอกมาว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงหัวเราะและก็ร้องไห้นะครับท่านหญิงฟาติมาก็บอกว่าตอนนี้นะครับตกลงนะฮะฉันสามารถที่จะบอกได้แล้วล่ะ ที่ฉันร้องไห้เนี่ยในวันนั้นน่ะเนื่องจากว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดกับฉันเนี่ยนะฮะบอกว่า ฉันน่ะปกติแล้วญิบรีลจะมาทบทวนอัลกุรอานกับฉันนะครับทุกปีปีละ1ครั้งแต่ ในปีนี้เนี่ยญิบรีลมาทบทวนอัลกุรอานกับฉันถึง2รอบด้วยกันนะครับ2ครั้งด้วยกันเลยซึ่งฉันไม่เห็นว่ามันจะเป็นอย่างอื่นอย่างใดเว้นแต่ว่าอาญันของฉันน่ะใกล้จะมาถึงแล้วนะครับพอบอกแบบนั้นปุ๊บเนี่ยท่านหญิงฟาติมาความที่ว่ารักท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมากนะฮะ มากที่สุดเนี่ยก็เลยร้องไห้ครับร้องไห้ที่ว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นกำลังจะจากไปแล้วที่รักนะครับของ ผู้ศรัทธาทั้งหลายกำลังจะจากไปแล้วนะครับก็เลยร้องไห้ร้องไห้อย่างมากตรงนี้อยากจะบอกพี่น้องว่าไม่ใช่เฉพาะเป็นเรื่องการร้องไห้ระหว่างลูกกับพ่อนะฮะไม่ใช่ แต่เป็นการร้องไห้ของอีหม่านครับพี่น้องความรักของท่านหญิงฟาติมาที่มีต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยไม่ใช่ลูกกับพ่อแค่นั้นนะครับแต่หมายถึงการที่ท่านนบีนั้น เป็นรอซูลุลลอฮ์ซึ่งวาญิบที่เรานั้นจะต้องรักท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมากที่สุดมากกว่าทุกๆคนนะครับพอร้องไห้แบบนั้นปั๊บเนี่ยพี่น้อง สักพักหนึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้บอกกับท่านหญิงฟาติมาว่า เธอไม่ดีใจหรือ ที่เธอนั้นจะได้เป็นหัวหน้าของชาวสวรรค์ หมายถึงหัวหน้าของผู้หญิงเนี่ยนะฮะเธอน่ะจะเป็นหัวหน้าของผู้หญิงที่เป็นชาวสวรรค์ทั้งหมดเลยนะครับพอบอกแบบนั้นปั๊บเนี่ยท่านหญิงฟาติมาก็ยิ้มขึ้นมาได้นะครับซึ่งตรงนี้แน่นอนครับพี่น้องครับก็มีการพูดคุยถึงความประเสริฐของผู้หญิงเนี่ยนะฮะว่า ผู้หญิงคนไหนที่มุมินะห์คนไหนที่เป็นผู้ที่ประเสริฐที่สุดนะครับซึ่งอุลามะก็มีทัศนะที่อาจจะแตกต่างกันไปนะครับซึ่งส่วนใหญ่เขาก็จะยึดในหะดีษที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ผู้หญิงที่ดีที่สุดเนี่ยนะฮะจะมีอยู่4ท่านด้วยกันนะครับ1ก็คือท่านหญิงมัรยัมนะครับ2ก็คือท่านหญิงอาเซีย3ก็คือท่านหญิงคอดีญะห์นะครับภรรยาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็4ก็คือท่านหญิงฟาติมะห์ ใน4ท่านเนี่ยนะฮะอุลามะก็คีลาฟกันว่าใครประเสริฐที่สุดแต่ว่าด้วยกับหลักฐานที่ว่าซอฮีฮ์ที่สุดนะครับหรือว่าด้วยกับหลักฐานจากอัลกุรอานที่อัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮ์นั้นทรงคัดเลือกท่านหญิงมัรยัมนะฮะให้เหนือบรรดาผู้หญิงทั้งหมดนะครับด้วยเหตุนี้เนี่ยบรรดาอุลามะจึงบอกว่าความประเสริฐของผู้หญิงเนี่ย ที่มีมากที่สุด ใน ลูกหลานของนบีอาดัมเนี่ยนะครับก็คือท่านหญิงมัรยัมนั่นเองนะครับหรือว่าแม่ของท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามนั่นเองนะครับและก็บางทัศนะก็บอกว่าจริงๆแล้วท่านหญิงไอชาเองก็ถือว่าเป็นคนที่ประเสริฐที่สุดเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้เราไม่ขอลงรายละเอียดลึกไปมากกว่านี้แล้วกันนะครับ สรุปได้ว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าท่านหญิง ฟาติมาน่ะจะเป็นหัวหน้าของผู้หญิงนะครับที่เป็นชาวสวรรค์บางสายรายงานก็บอกว่าเป็นหัวหน้าชาวสวรรค์ที่เป็นผู้หญิงนะฮะในอุมมะห์นี้ นะครับซึ่งก็มีสายรายงานบางสายรายงานเหมือนกันนะฮะที่ท่านนบีได้บอกข่าวนอกจากนี้นะฮะท่านนบีบอกว่านอกจากนี้แล้วเนี่ยเธอเนี่ยจะเสียชีวิตหรือว่าจะมาตามฉันใกล้ๆกันเนี่ยไม่ห่างกันมากนักนะครับซึ่งตรงนี้นะฮะ เป็นมุอญิซะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับซึ่งท่านนบีก็บอกล่วงหน้าไว้แล้วว่าท่านหญิงฟาติมาเนี่ย ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องเสียใจมากเพราะว่าไม่นาน ท่านหญิงฟาติมาก็จะได้มาพบกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างแน่นอนนะครับซึ่งหลังจากที่ท่านนบีวะฟาตหรือว่าเสียชีวิตไปเพียงแค่6เดือนนะฮะท่านหญิงฟาติมารอฎิยัลลอฮุอันฮานะครับก็ได้กลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้ไปพบกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอีกครั้งหนึ่งนะครับ คราวนี้ในช่วงที่ท่านนบี เริ่มป่วยนะครับพี่น้องพอเริ่มป่วยขึ้นมาปุ๊บเนี่ยอาการของท่านก็เริ่มมากขึ้นมากขึ้นดังที่ได้เล่าได้คุยกับพี่น้องเนี่ยในช่วงนั้นน่ะ ท่านนบีก็จะสั่งให้ท่านอบูบักรอฎิยัลลอฮุอันฮุนำละหมาดเนี่ยนะฮะ บอกว่าสั่งให้อบูบักรนำละหมาดสั่งให้อบูบักรนำละหมาดนะครับซึ่งท่านอบูบักรนะฮะตอนแรกเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าบรรดาผู้หญิงเนี่ยนะฮะหรือว่าท่านหญิงไอชาด้วยคนหนึ่งนะก็จะบอกว่า น่าจะให้คนที่มี เสียงที่ เขาเรียกว่าดีกว่านี้นะครับหรือว่าไม่ร้องไห้คือท่านหญิงไอชานะฮะให้เหตุผลกับท่านนบีว่าอบูบักรนะครับท่านอบูบักรถ้าเป็นอิหม่ามเนี่ย ท่านจะเป็นคนที่ร้องไห้มากนะครับอ่านกุรอานไปเดี๋ยวก็อาจจะร้องไห้นะครับแล้วก็ท้ายที่สุดก็ไม่สามารถที่จะเป็นอิหม่ามได้อย่างถูกต้องหรือว่าได้อย่างครบถ้วนนะฮะท่านนบีก็บอกไม่ได้นะครับนบีก็บอกว่าให้ ท่านอบูบักรนะเป็นอิหม่ามให้ท่านอบูบักรนะเป็นอิหม่ามคือท่านนบียืนยันนะฮะอย่างไรอย่างไรก็ตามเนี่ยท่านอบูบักรก็จะต้องเป็นอิหม่ามแน่นอนนะครับซึ่งในหะดีษบทนี้เนี่ยนะฮะ ก็จะมีรายละเอียดเหมือนกันนะครับว่าท่านนบีก็บอกว่า บรรดาผู้หญิงเนี่ยนะครับหรือว่าท่านหญิงไอชาเองนะก็จะเหมือนกับ บรรดาผู้หญิงที่เกิดขึ้นในสมัยของท่านนบียูซุฟนะครับเนื่องจากว่าอาจจะพูดที่ไม่ตรงกับความคิดของตัวเองมากนักนะครับตรงนี้เป็นข้อที่ว่าชีอะห์โจมตีค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับบอกว่าท่านหญิงไอชาเนี่ยโดนท่านนบีตำหนินะครับหรือว่าอาจจะบอกว่าท่านหญิงไอชาไปขัดคำสั่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่จริงๆแล้วนะฮะตรงนี้นะอยากจะบอกพี่น้องว่า ความหมายของหะดีษบทเนี่ยที่ท่านนบีบอกว่าท่านหญิงไอชาเนี่ยเหมือนกับบรรดาผู้หญิงที่อยู่ในสมัยของท่านนบียูซุฟนะครับซึ่งพี่น้องคงจะจำได้ว่าผู้หญิงสมัยของท่านนบียูซุฟเนี่ย ยกตัวอย่างง่ายๆท่านหญิงสุไลคอนะฮะท่านหญิงสุไลคอเนี่ย ตอนที่เชิญท่านนบียูซุฟมาเนี่ยนะครับ ตอนนั้นมีข่าวแพร่ไปนะฮะว่าทำไมนะฮะท่านหญิงสุไลคอไปชอบเด็กนะครับรุ่นลูกนะฮะชอบเด็กแบบนี้ได้อย่างไรนะฮะท้ายที่สุดท่านหญิงสุไลคอก็เลยเชิญบรรดาผู้หญิงที่พูดเยอะๆเนี่ยนะฮะมาเขาเรียกว่ามางานเลี้ยงเฉลิมฉลองนะครับถามว่างานเลี้ยงเนี่ยเป็นจุดประสงค์ในการเชิญมาไหมคำตอบคือไม่ใช่แต่ท่านหญิงสุไลคอเนี่ยต้องการที่จะให้บรรดาผู้หญิงทั้งหลายน่ะเห็นว่าท่านนบียูซุฟเนี่ย ท่านเป็นคนที่มีรูปร่างที่สง่างามมีใบหน้าที่งดงามมากน้อยแค่ไหนนะฮะพอเห็นปุ๊บจะได้เห็นกับตาแล้วก็จะได้ไม่ต้องมาตำหนิฉันนะครับในเรื่องที่เกิดขึ้นอันนี้นะอุลามะจึงบอกว่าการจัดงานน่ะก็จริงๆไม่ใช่จุดประสงค์นะครับแต่จุดประสงค์ก็คือว่าให้เห็นว่าท่านนบียูซุฟน่ะเป็นอย่างไรส่วนท่านหญิงไอชาก็เหมือนกันนะฮะในสายรายงานอื่นท่านหญิงไอชาพูดอย่างชัดเจนนะฮะว่าที่ฉันกลัวน่ะเนื่องจากฉันคิดว่า ไม่มีใครที่จะแทนท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการนำละหมาดได้ อันนี้คือจุดประสงค์ที่แท้จริงของท่านหญิงไอชานะครับท่านหญิงไอชารู้สึกว่าไม่มีใครที่จะไปยืนแทนที่หรือว่าไม่มีใครที่จะไปละหมาดนำบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายน่ะได้นอกจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะให้ท่านอบูบักรไปนำเนี่ยนะฮะ คิดว่ามันแทนไม่ได้อย่างแน่นอนอันนี้เป็นความรู้สึกของท่านหญิงไอชาเองในสายรายงานอื่นนะครับแต่ที่ท่านหญิงไอชาเหตุผลกับท่านนบีเนี่ยท่านหญิงไอชาบอกว่า เสียงของท่านอบูบักรไม่ค่อยดีนะครับบางทีเดี๋ยวร้องไห้ขึ้นมาละหมาดแล้วก็นำไม่จบนะครับอันนี้ก็เป็น จริงๆแล้วมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของพวกเราทุกคนนะฮะพวกเราก็มีฮะประจำ บางทีเราจุดประสงค์อย่างหนึ่งนะฮะแล้วก็ทำอีกอย่างหนึ่งให้มันได้จุดประสงค์ที่เราต้องการด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของพวกเราทุกคนนะครับคราวนี้ก่อนที่เราจะไปต่อนะฮะในเรื่องของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับว่าท่านนบีได้สั่งเสียอะไรบ้างแบบไหนบ้างเนี่ยเรามาดูจดหมายนะครับของพี่น้องกันหน่อยนะครับ พี่น้องที่ตอบคำถามมาเป็นคนแรกเลยนะครับก็จากนครปฐมนะฮะ คุณอัฟนานเนี่ยนะฮะคุณอัฟนานจากนครปฐมตอบว่าญิบรีนนะครับ ตอนแรกก็ถามว่ามาลาอิกะฮ์ท่านใดนะฮะก็ ถามมาแล้วก็ตอบว่าคือท่านญิบรีนนั่นเองนะครับก็ตอบด้วยถามด้วยแล้วก็ตอบด้วยจากนครปฐมนะครับก็อินชาอัลลอฮ์นะครับเดี๋ยวเราก็จะส่งของรางวัลไปให้นะครับ คุณ เมียวนะฮะจากกรุงเทพนะครับอยู่แถวแถวราชเทวีนี่เองนะครับก็เช่นเดียวกันนะครับก็ตอบว่าญิบรีนนะครับก็ถูกต้องนะฮะเดี๋ยวเราก็จะ นำของรางวัลไปให้นะครับจะส่งไปให้ คุณฟาริดานะครับก็เช่นเดียวกันนะครับบอกว่าท่านยิบรีนเคยนำละหมาดท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับก็นะฮะก็ถือว่าเป็น3ท่านแรกที่ถูกต้องนะครับแต่ว่า ก็มีท่านอื่นส่งมาอีกนะฮะ คุณปัชราใช่ไหมฮะคุณปัชราเนี่ยนะบอกว่า อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ก็ตอบว่าท่านยิบรีนเคยนำละหมาดท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับตอบถูกอีกแล้วนะฮะ แต่ว่าคุณ พัชราเนี่ยนะฮะได้พูดคุยกับเรานิดหน่อยนะครับบอกว่าสลามถึงอาจารย์คอลิดและทีมงานทุกท่านนะครับ รับสัญญาณ White Channel เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะได้ดูเรื่องเล่าสีขาวที่มีตอนทุ่มครึ่งก็ติดตามมาตลอดโดยดูช่วงเช้าเนี่ยนะฮะมาชาอัลลอฮ์ก็คือดูตลอดนะครับตอนนี้ก็อาจจะเปลี่ยนเวลากันบ้างปรับเวลากันบ้างนะครับตามสมควรนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับขออัลเลาะห์ทรงโปรดปรานทุกท่านคุ้มครองเอ็นดูเมตตาทุกท่านนะครับก็เป็นดูอาให้กับทีมงานทุกคนนะครับใครที่เป็นทีมงานอยู่นะฮะทั้งในการอัดเรื่องเล่าสีขาวนะครับแล้วก็ในทีมงานที่อยู่ที่ทาง White Channel นะครับที่กรุงเทพก็นะฮะก็ได้รับดูอาไปด้วยส่วนตัวแล้วชอบรายการนี้เป็นพิเศษนะครับได้ฟังเรื่องเล่าคำตักเตือนสอดแทรกในทุกๆตอนที่จำได้ก็ประวัติซอฮาบะห์คือท่านซะอัดนะครับที่มีความสมถะ นะครับแล้วก็เรื่องซิดรอตุลมุนตะฮานะครับเรื่องต้นพุทราใหญ่นั่นเองนะฮะ เรื่องสารที่ขว้างไปในแม่น้ำไนล์แล้วทำให้แม่น้ำมีสภาพเป็นปกตินะครับ เห็นอีเมลติดต่อรายการหลายวันแล้วนะครับแต่ก็ ยังลังเลใจนะครับไม่รู้จะตอบมาดีไม่ตอบดีนะครับแต่ก็ไม่ได้หวังของรางวัลใดๆนะครับก็อินชาอัลลอฮ์ครับคือการที่เรารับชมรายการศาสนาเนี่ยนะฮะมันก็ได้ผลบุญอย่างมากมายมหาศาลอยู่แล้วนะครับและก็มีการส่งนะครับตรงนี้มาก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานนะครับแล้วก็ ถือว่าอินชาอัลลอฮ์นะครับจะได้รับผลตอบแทนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ แล้วก็ลงท้ายมาว่าก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกท่านนะครับให้ทำรายการที่มีประโยชน์มากๆแบบนี้นะครับต่อๆไปนะฮะ แล้วก็มีแถมท้ายมานิดนึงนะครับบอกว่าบางเทปได้ยินเสียงเด็กร้องด้วยนะครับยังคิดว่าอาจารย์พาลูกมาอัดรายการด้วยนะครับก็ขออัลเลาะห์ทรงโปรดนะฮะจริงๆลูกไม่ได้พามาอัดรายการนะฮะแต่ว่าลูกอยู่ในรายการรอบๆนี้เลยนะฮะคือเล่าประวัติแล้วมันจะยาวนะครับก็เสียงเด็กๆนั่นแหละฮะมันก็เป็นเรามองในแง่ดีนะฮะก็เป็น background ในการออกรายการไปด้วยอีกทีหนึ่งนะครับ ก็มีอีกหลายท่านนะครับอินชาอัลลอฮ์เรามาคุยกับพี่น้องใน ครั้งหน้าแล้วกันนะครับวันนี้เรื่องเล่าสีขาวของเรานะครับกับประวัติศาสตร์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในส่วนก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตเนี่ยนะฮะในครั้งหน้านะครับเราก็จะมาต่อกับพี่น้องให้จบอินชาอัลลอฮ์นะครับและก็จะมีการตอบคำถามให้กับพี่น้องนะครับตามเมลที่ส่งมาพี่น้องก็สามารถที่จะส่งคำถามนะครับหรือว่าพูดคุยหรือว่าเสนอแนะเข้ามาในรายการได้นะครับตามที่อยู่ของที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้นะครับวันนี้เรื่องเล่าสีขาวนะครับผมคอลิดวารีคงฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์